สบายไหม
ตรงไหนอีก
สบายไหมน้องนาย
สั่งสั่งคนนวดหน่อย
เอาตรงไหนเอาตรงไหนอีก
ที่หัวไหม
เฮ้ย ตรงนั้นสูงไป
อุ้ย อ่ะอ่ะก๊อฟก๊อฟแตะให้มันหน่อยแตะก๊อฟแตะให้มันหน่อย
ไม่ พอพอถึงตรงนี้
อ่ะอ่ะอ่ะเออ
สับสับนวดนวดอย่าง
สับสับมัน
โอเคโอเค โอเคทางหลังดิ
ไม่ไม่ ต้องนั่งสินั่งไม่ต้องยืน
อ๋อ เฮียทับน้องนายเนี่ยนะ
ไม่ใช่นั่งตรงนู้น
เออโอเค โอเค
อ๋อ สับสับด้วย
อย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
โอเค โอเค โอเค
ปวดหลัง
นอนดีๆดิ
อุ้ยคนแก่
เออ
โอ้ยเบาๆ
โอ้ยเบาๆเดี๋ยวเจ็บท้อง
ส่งไปให้ยาวดูนี่มันโทษของการนั่งนั่งเล่นคอมนาน
อยากเล่นเกมนานใช่ไหมเลยปวดเมื่อยสบายไหมครับ สบายไหมฮะสบายเปล่าโอเคเลยนะ
โอเค
พอแล้วเหรอ
ได้
แรงดีไหม
นวดตูด
เลยเลยสบายหน่อย
สบาย
อืม
ส่งไปให้ย่ามันดูว่านี่มันติดเสพติดเสพติดการนวดถามที่.